สวัสดีครับ วันนี้วันหยุดก็พี่เล็กพาไปตกปลาลงเรือกันนะครับที่ปากพนังนะครับ ถึงกันแต่เช้าตรู่เห็นกังหันพลันตื่นเต้นและเห็นท่าเรือไกลๆขนของเสร็จสรรพขยับสมอรอติดเครื่อง วันนี้รู้เรื่องเต็มลังแน่
ครับตอนนี้6 โมงเช้านะครับ ก็ ลงเรือครับวันนี้ลงเรือเร็ว เพราะว่า เราได้ตกกันเต็มที่นะครับ ตอนเช้าครับดูน้ำทะเลนิ่งมากครับ ตอนนี้ น้ำนิ่งเลยครับ ด้านหลังครับเพิ่งออกมาจากท่าได้แป๊บเดียว นะครับ วันนี้ก็จะมีเกม jigging แล้วก็หน้าดินด้วยนะครับผสมผสานกัน นะครับ เดี๋ยวตามดูกันนะครับว่าจะได้ปลาอะไรกันบ้างนะครับ วันนี้ ลากดูสักสองรอบครับ เวียนเตรียมทิ้งหมายทุ่นนะครับ แล้วก็รอทิ้งสมอลำดับต่อไป นี่ทุ่นครับทุ่น น้ำลึกประมาณ15 เมตรครับตอนนี้ ว้าว ผิดพลาดครับทุ่น สายพันธุ์กันซะแล้วครับทิ้งใหม่ไปเดี๋ยว จบเลย อ๋อมันไล่ลูกปลาหมดใช่ไหม โลมาสีชมพูขึ้นครับเดี๋ยวดูว่าเผื่อเห็นอยู่ไหนนะครับ หายไปแล้วหายไปแล้ว
เล่นเรือไม่ได้
หายไม่ทันนะพอดีเห็นโลมาสีชมพูสองตัว ชมพูตัวดำตัวนึง ทันไม่ทันหาไม่ทันนะ บนฝั่งก็มืดฝนจังนะครับ
เอานะครับในทะเลก็ฝนตั้งเค้ามาแล้วนะครับ เลยต้องรีบวิ่งเข้าฝั่งกันนะครับในรอบนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับทำไมไม่ได้ปลาไม่ได้ถ่ายตอนตกปลาเลยนะครับ ก็พอดีโลมาเข้านะครับไต่ว่าปลาเล็กปลาน้อยปลาใหญ่มันก็จะหนีหมดนะครับ เพราะว่าโลมามันจะไล่กินลูกปลานะครับ ก็ ขอบคุณไตเรือนะครับ และขอบคุณทีมงานที่ออกทริปกันในรอบนี้นะครับ ขอบคุณน้องวุฒินะครับปากพนังค้าข้าวเจ้าของเรือนะครับ รอบหน้าเจอกันใหม่